สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวันวันนิทานบันเทิง ก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟัง ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ คาถาเสน่ห์ผูกจิต พุทธคุณให้เพศตรงข้ามหลงไหลงงงวย ปฐมบท เล่ากันว่าผู้เรืองอาคมแก่กล้าพระคาถา หากนำอาคมเสน่ห์ผูกจิตผูกใจมาใช้ร่วมกับหุ่นขี้ผึ้งแทนชายหญิง เมื่อนั้นจะทำให้คนทั้งสองรักกันไปจนตาย หากแยกหุ่นขี้ผึ้งออกจากกัน ความรักของคนทั้งสองจะขาดสะบั้นลงทันทีในบัดดล เพราะหุ่นขี้ผึ้งถูกกำกับและประจุด้วยพระเวทอาคมนั่นเอง ซึ่งหมายความว่าเวทมนต์ได้เสื่อมความขลังลง ผู้เล่าเป็นอดีตผู้เรืองอาคมอีกคนหนึ่งสมมติชื่อลุงทอง ซึ่งได้วางมืออาชีพนี้แล้ว เมื่อวัยแค่57 ปีเท่านั้น เพราะรู้ตัวเองว่าร้อนวิชา หากขืนยังประกอบพิธีกรรมทางไสยศาสตร์ บริกรรมพระคาถาอีกต่อไป จะกลายเป็นผีปอบ หรือเป็นบ้าวิกลจริต หรือชีวิตอาจตายโหงอย่างน่าเวทนา สุดท้ายแกจึงเลือกที่จะวางมือเลิกเป็นหมอคุณไสยต่อไป แกเล่าว่าสมัยก่อนที่แกจะวางมือช่วงอายุ 30-50 ปีนั้น แกได้เอาวิชาอาคม และวิชาคุณไสยมาใช้เต็มที่ ผ่านร้อนผ่านหนาว อย่างคุ้มค่าและรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิด จากคนเล่นคุณไสยมนต์ดำด้วยกันอย่างโชกโชนเลือดพล่าน คนที่เป็นพ่อมดหมอผีหรือหมอคุณไสยต่างมีกิเลส โลภโกรธและหลงทุกคน ย่อมมีความอิจฉาริษยากัน ไม่อยากให้ใครได้ดีเกินหน้า และมักจะปล่อยของที่เป็นเดรัจฉาน อวิชชามาใส่กัน โบราณเรียกขัดแข้งขัดขาไม่ให้อีกฝ่ายได้ดีสำหรับแกแล้วเรื่องอย่างนี้เจอบ่อยๆหลายครั้ง ล้วนจะเป็นฝีมือหมอคุณไสยคนในวงการเดียวกัน แต่แกก็แก้กัน และถอนไสยดำได้ทุกครั้ง ด้วยวิชาอาคม ของอย่างนี้มันต้องแก้กันด้วยมนต์ขาว จะไปแก้หรือรักษาด้วยวิธีอื่นไม่ได้ ช่วยไม่ทัน ตายสถานเดียว แกเล่าว่ามีคนมาจ้าง ให้แกเรียกคนรักกลับ แกได้นำเอาหุ่นขี้ผึ้งแท้ปั้นเป็นตัวผู้ชายหญิง โดยนำเอาหุ่นขี้ผึ้งชายหญิงประกบหน้าเข้าหากัน เขียนชื่อและนามสกุลทั้งสองคน พร้อมกับลงอักขระอาคมบนตัวหุ่นขี้ผึ้งทั้งสอง ผูกด้วยสายสิญจน์มัดให้แน่น นำมาประกอบพิธีกรรมบริกรรมคาถาตอนกลางคืน ช่วงเวลาประมาณ2 ยามถึงตี 3ถึงจะพัก ซึ่งการบริกรรมคาถาแล้วยังต้องใช้พลังกระแสจิตเพ่งไปที่หุ่นขี้ผึ้งทั้งสองนั้นด้วย ซึ่งต้องใช้พลังจิตสูงมาก จึงจะสามารถให้หุ่นขี้ผึ้งเป็นสื่อพาไปหาคนผู้นั้น ซึ่งกระแสจิตของแกจะต้องผ่านด่านอรหันต์หินหิน หลายด่านกว่าจะไปถึงจิตของคนคนนั้น คนที่พลังจิตอ่อนจะทำไม่ได้ สำหรับแกนั้นฝึกปรือวิชาการนั่งสมาธิเพ่งกสิณหลายปีกว่าจะสำเร็จ หากต้องการให้คนคนนั้นกลับมาก็จะใช้พลังจิตเรียกให้กลับมาหาภายใน3 วัน 5 วันหรือ 7 วัน อย่างมากไม่เกิน 15 วัน หากเลย 15 วันไปแล้วแสดงว่าคนคนนั้นไม่กลับมา ถ้าจะให้ทำพิธีอีกต้องเริ่มต้นนับหนึ่งกันใหม่ และหรือต้องการจะทำลายคนคนนั้นก็จะใช้ปลายเข็มแทงลงตามทวารทั้ง7พร้อมกับบริกรรมคาถากำกับไปด้วยและคนคนนั้นจะเจ็บปวดตามร่างกาย ตรงจุดที่โดนของแหลมแทงหากต้องการให้ตายปักของแหลมคาไว้ที่หุ่นขี้ผึ้งเร่งบริกรรมคาถาทนไม่ไหวก็จะตาย แต่วิธีนี้แกไม่ทำเป็นอันขาดเพราะผิดศีลห้าห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตผู้อื่น ถ้าจะช่วยให้เรียกกลับมาแกจะช่วย หากอาคมที่แกใช้เรียกจิตเรียกใจให้คนคนนั้นกลับมา ก็มี ฝึกฝนเป็นประจำจะต้องแก่กล้าอาคม พร้อมจะเผชิญหน้ากับปัญหาที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเวลา การเรียกจิตให้คนกลับมานั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่ใครจะทำได้ เพราะจิตคนบางคนอาจแก่กล้ากว่าคนที่ถอดจิตเรียก บางคนอาจมีวิชาอาคม ดีไม่ดี อาจย้อนมาเล่นงานเราได้ เพราะจุดอ่อนของหมอคุณไสยขนาดถอดจิตออกจากร่าง และหรือขนาดประกอบพิธีกรรม ฉะนั้นจึงต้องมีผู้ช่วยอยู่เป็นเพื่อน คอยช่วยเหลือยามคับขัน วิชาเรียกจิตผูกจิตนั้นมีด้วยกันหลายบทนำมาใช้รวมกันได้ เหมือนในอดีตที่แกเคยนำมาผสมผสานใช้รวมกัน ซึ่งได้ผลเกินคาด และคนที่แกเรียกทางกระแสจิตกลับมาหาคนรักเดิม เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาแล้วในอดีต ที่ผู้เล่า ที่วางมือจากหมอคุณไสยแล้วมาถ่ายทอดให้รู้ว่าพระเวทบทนี้เคยนำไปใช้ได้ผลมาแล้วนะจ๊ะจะบอกให้